สวัสดีครับ ผมเบสเด็กชายเทพจุติอนุโมทามินะครับ พบกันอีกตามเดิมนะครับ กับหนังสือชำแหละนโยบายกองทัพ 66/23 65/25 และ 6601 ครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีอาจารย์ถนิตพรหมสถิตหรือครูลุงถนิตพรหมสถิตนะครับ
สวัสดีทุกคน
ที่จะมาเป็นครูสอน และเป็นผู้ขยายความเกี่ยวกับหนังสือชำแหละนโยบายกองทัพนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ บทนี้คือบทประชาธิปไตยคือความหมาย อันแรกคือความหมายนะครับ ประชาธิปไตยมาจากคำว่าประชารวมกับอธิปไตย ซึ่งก็แปลว่าอธิปไตยเป็นของปวงชน อธิปไตยแปลว่าอำนาจความเป็นใหญ่ ถ้าอธิปไตยเป็นของคณะใดหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็เป็นเผด็จการ ถ้าอธิปไตยนั้นเป็นของประชาชนส่วนใหญ่ก็เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นหัวใจของประชาธิปไตยก็คืออธิปไตยเป็นของประชาชนครับ นี่นะครับ
โอเคถูกต้องลูกอธิบายความอ่านต่อเลย
อุดมคติของประชาธิปไตยในทัศนะของอับราฮัมลินคอล์นประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
อันนี้ก็อธิบายความตั้งแต่ช่วงแรกมาถึงช่วงตรงนี้ก่อนนะ ในหนังสือตรงนี้เนี่ยเขาอธิบายความแนวคิดของอเมริกาที่เป็นสากลทั่วๆไปที่ก็การอ้างถึงก็เป็นใช้หลักทั่วไปในการจะอธิบายความและเป็นการเข้าใจของคนทั่วไป ว่าถ้าประชาธิปไตยเป็นของประชาชนคือประชาชนเป็นเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าของประชาชนคือประชาชนเป็นเจ้าของ แล้วก็โดยประชาชนเมื่อประชาชนเป็นเจ้าของก็ต้องโดยประชาชนอีกก็เป็นการประชาธิปไตยโดยประชาชนและสุดท้ายก็คือทำเพื่อประชาชนคือมีคำว่าของโดยเพื่อเขาจะบางทีเขาจะยกคำว่าประชาชนออกแต่เขาจะพูด3ตัวเลยว่าประชาธิปไตยของโดยเพื่อประชาชนก็จะสุขง่ายๆแต่ว่าถ้าเราจะพูดเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องอธิบายความว่าและเดี๋ยวจะมีการอธิบายความในรายละเอียดว่าคำว่าของหมายถึงอะไรโดยหมายถึงอะไรและเพื่อคืออะไรมีในต่อไปนะลูกโอเคต่อเลยครับ
การปกครองของประชาชนหมายถึงอำนาจในการปกครองอยู่ในเจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ประชาธิปไตยแสดงออกทางผู้แทน เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์คือ สัญญาประชาคม ถ้าหลังการเลือกตั้งแล้วสัญญาประชาคมถูกยกเลิกหรือสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ เจตนารมณ์ก็จะสิ้นสุดลงทันที การเริ่มต้นของประชาชนจึงเป็นสารสำคัญของประชาธิปไตยถ้าของหมดสภาพประชาธิปไตยก็หมดสภาพทันที
นี่เนี่ย การอ่านเนี่ยถ้าของเนี่ยถ้าของประชาชนเขาไม่พูดเต็มๆไงถ้าของหมดสภาพคือว่าถ้าความเป็นเจ้าของหมดสภาพความเป็นประชาธิปไตยนั่นก็ต้องหมดสภาพทันทีแต่ในเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงว่าเจตนารมณ์นะเขาคำว่าเจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่เจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่ก็คือสัญญาประชาคม เมื่อคุณจะไปเลือกตั้งพูดไหมถ้าคุณไปเลือกตั้ง คุณก็ต้องเอานโยบายที่คุณจะเลือกตั้งเนี่ยไปบอกประชาชน ประชาชนเห็นกับที่คุณพูดเห็นกับคุณที่คุณทำคุณจะทำนั่นคุณจะทำนู่นคุณจะทำนี่เพราะแต่ละคนที่ไปเลือกตั้งก็อยากก็ต้องเสนอความต้องการที่จะให้ชาวบ้านรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนใช่ไหม สิ่งที่สส ไปเลือกไปส่งเลือกตั้งก็คือสัญญาไว้กับประชาคม สัญญาไว้กับประชาชนคือเจตนารมณ์นั่นแหละเมื่อทุกคนเห็นว่าถ้าอย่างนี้เป็นความต้องการของฉันเขาก็เลือกคนนี้ขึ้นมา คือเลือกสิ่งที่คนนี้เสนอว่าจะทำเขาก็เลือกคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้แทนของเขาเพื่อที่ตอบสนองสิ่งเขาเสนอตรงนี้คือเรื่องหลักสำคัญ ของคนไทยนี่ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้เลย ตอนหาเสียงโอ้ยพูดสารพัดเพื่อที่จะเอาคะแนนเสียง ให้คนชอบแต่เวลาพอเป็นผู้แทนแล้วนี่กลับไม่รู้ว่าพูดอะไรเลยทำกับสิ่งอื่น ลืมคือของคนไทยจะไม่มีนี่คือเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเจตนารมณ์กับสัญญาประชาคมเนี่ยคือสิ่งเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามใจเมื่อคุณเป็นสสแล้วเนี่ยคุณไม่ได้สนองเจตนารมณ์ของ ประชาชนหรือสัญญาประชาคมนั้นความเป็นสสของคุณก็ต้องยุติลงเลยนี่คือหลักสำคัญเลยนะแต่บ้านเมืองเราเนี่ยไม่ได้สนใจตรงนี้ไงแม้กระทั่งคนที่ไปเลือกตั้งก็ไม่มีความเข้าใจถ้าคนเลือกตั้งและคนไปให้คะแนนเสียงก็ไม่มีความเข้าใจตรงนี้เลย ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่จะเลือกผู้แทนจะต้องมีสัญญาประชาคมหรือเจตนารมณ์ตรงนี้เป็นสำคัญนี่คือเรียกว่าของประชาชนคุณเป็นตัวแทนของประชาชนตามที่คุณเสนอกับประชาชนนั่นคือสัญญาประชาคมแต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ทำตามสัญญาประชาคมความเป็นสสคุณหยุดดีเลย นี่คือสำคัญอยู่ตรงนี้ลูกเขาจะเข้าใจไหม
ครับ
นี่หลักใหญ่เลยนะข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นของเนี่ยเรื่องของประชาชนโอเคอ่านต่อเลยลูก
การปกครองของประชาชนหมายถึงประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง
นี่ไม่ใช่โดยประชาชนแล้วนี่ข้อที่สองแล้ว อันแรกอันนี้ของประชาชนผลพ้นไปแล้วจบไปแล้วตอนนี้การปกครองโดยประชาชน
การปก พอดีว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้ครับ
โอเคอ่านต่ออ่านท่านอ่านต่อไป
การปกครองของประชาชนหมายถึงประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองโดย
เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เรียกว่าการปกครองโดยประชาชน
อ่ะแก้
เขียนแก้ได้เป็นการปกครองโดยประชาชนไม่ใช่ของประชาชนลูกแต่เราก็พิมพ์ผิดเป็นโดยประชาชนของประชาชนจบไปแล้ว อ่านต่อเลย
การปกครองโดยประชาชนหมายถึงประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการปกครองโดยผ่านทางผู้แทนที่เรียกว่าผู้แทนราษฎรหรือตัวแทนของประชาชนโดยประชาชนแต่งตั้งเช่น พระมหากษัตริย์ได้แต่งตั้งวุฒิสภาหรือตั้งตัวเองเช่นในยามบ้านเมืองเข้าสู่วิกฤตนายศิลป์ตั้งตัวเองเป็นตัวแทนของประชาชนผู้เอกราชสำเร็จสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าตากสินมหาราชในต่างประเทศเช่น มหาตมะคานธี
เขาเรียกว่ามหาตมะเขาไม่อ่านนะอ่านถูกว่าเขาอ่านว่ามหาตมะคานธี
มหาตมะคานธีตั้งตัวเองเป็นตัวแทนของประชาชนอินเดีย กอบกู้เอกราชด้วยวิธีอหิงสา หรือโดยวิธีการสืบทอด เช่น พระมหากษัตริย์ได้ทรงสร้างคุณงามความดีไว้อย่างใหญ่หลวง รักษาเอกราชของชาติไทย และสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติมาทุกยุคทุกสมัย ย่อมเป็นหลักใจของปวงชนชาวไทยชั่วนิรันดร์ พระมหากษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐ และเป็นตัวแทนของประชาชนตลอดกาล
นี่ก็อธิบายความถึงหลายประเด็นเลยนะหลายประเด็นเลยว่าการปกครองโดยประชาชนเป็นเงื่อนไขไหนใช่ไหมปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากมีคนจำนวนเยอะมากการปกครองก็ต้องผ่านผู้แทน ในผ่านผู้แทนเขายกตัวอย่างว่าการจะเป็นอย่างนี้มาคือเหมือนว่าพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องตั้งวุฒิสมาชิกเป็นตัวแทนนะในนามของพระเจ้าแผ่นดิน แต่ในเงื่อนไขที่ว่าอธิบายความนี้ก็อธิบายความแบบรวบรัดว่ายามที่เกิดศึกสงครามชนะสงครามแล้วนายศิลป์เนี่ยคือนายศิลป์ที่เราชื่อเรียกของพระเจ้าตากเดิมนะนายศิลป์ในฐานะที่เป็นคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่เมื่อกอบกู้ได้ประเทศชาติได้ปั๊บนี่ก็ต้องสถาปนาตัวเองเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนใช่ไหมปกครองประเทศนี่แบบเดียวกันส่วนมหาตมะคานธีเนี่ยก็เหมือนกันต่อสู้แทนประชาชนชาวอินเดียเมื่อมีความเมื่อเรียบร้อยเสร็จปั๊บก็โอเคเป็นใหญ่ในอินเดียไปหรือวิธีการสืบทอดเนี่ยเขาพูดทุกครั้งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบเลยนะเหมือนเป็นการสืบทอดพระมหากษัตริย์นี่ ปกครองประเทศปกครองประเทศปกครองประเทศเมื่อสิ้นองค์นี้มาก็สืบทอดก็ต่อมาเนี่ยในเนื้อหาก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะบอกว่าประมุขกษัตริย์มาเป็นแห่งรัฐและเป็นตัวแทนของประชาชนตลอดกาลก็คือว่ากษัตริย์ที่ปกครองมาแล้วนี่ด้วยความที่ประชาชนต้องการเนี่ยก็จะสืบทอดได้ก็แบบใช้กฎมนเทียนบานหรือต่างๆนานาแบบนี้นี่ก็อธิบายความรูปแบบนะโดยประชาชนหมายถึงแบบนี้ คำว่าโดยประชาชนคือประชาชนยอมรับคนที่ปกครอง
ครับ
ประชาชนอาจจะไปเลือกผู้แทนไป คนที่ต่อสู้เสร็จแล้วก็สถาปนาเป็นมหากษัตริย์หรือว่ารองกษัตริย์ที่ต่อสู้แล้วก็สืบทอดอำนาจ ทุกคนก็เป็นตัวแทนของประชาชนเห็นไหมลูกนี่คือหน้าของก็โดยประชาชนนะครับประการสุดท้ายอ่านต่อเลย
และประการสุดท้าย กองทัพเป็นกลไกเอกของรัฐ ถ้ากองทัพเข้มแข็ง อำนาจรัฐก็จะเข้มแข็งด้วย ถ้ากองทัพอ่อนแอ อำนาจรัฐก็จะพลอยอ่อนแอไปด้วย ความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอนั้นขึ้นอยู่กับกองทัพเป็นของประชาชน หรือเป็นของคณะใดบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ความเข้มแข็งขึ้นอยู่กับกองทัพเป็นของประชาชน ความอ่อนแอก็ขึ้นอยู่กับกองทัพเป็นของคณะบุคคลหรือบุคคล
เห็นไหมนี่ก็อธิบายความถูกต้องเลยนะ กองทัพที่เป็นของประชาชนน่ะ เมื่อไหร่ที่กองทัพเป็นของประชาชนพวกประชาชนจะเป็นตัวแทนของกษัตริย์เห็นไหมแล้วแต่จะอธิบายความนะอธิบายความเลยคือว่ากองทัพเป็นของประชาชนก็คือกองทัพเป็นของผู้นำประเทศ ก็จะมีความเข้มแข็งแต่ถ้ากองทัพเป็นของคณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ได้เป็นของประชาชนเหมือนทุกวันนี้เนี่ยความเข้มแข็งของกองทัพเพียงแต่ว่ามันไม่มีโอกาสแสดงออกแค่นั้นเองจะแสดงออกยามที่มีศึกสงครามจะรู้เลยว่าเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็ง นี่คือปัญหาว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้แสดงออกว่ากองทัพเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งนะถ้ามีรบเมื่อไหร่จูปั๊บนี่ถ้าประชาชนไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยกองทัพแพ้พอกองทัพแพ้ประเทศชาตินี้ก็ต้องแพ้เหมือนกัน นี่คือคำว่าความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอคือว่ากองทัพเป็นของใครโดยใครเห็นไหมนี่คือเนื้อหาตรงนี้นะถ้าเป็นของประชาชนและโดยประชาชนก็จะเข้มแข็ง มีเฉพาะสองข้อนะของกับโดยนะอ่านต่อลูกคืออ่านต่อไป
เมื่อกองทัพเป็นของประชาชน ก็ทำหน้าที่โดยประชาชนได้ เพราะกองทัพซึ่งมีหน้าที่อำนาจย่อมใช้อำนาจนั้นแทนประชาชนได้ หมายความว่าอำนาจของประชาชนอยู่ที่กองทัพนั่นเอง
เนี่ยเห็นไหมก็อธิบายความที่นะครับตามคุณตันอธิบายความเมื่อกี้ไงว่าถ้ากองทัพเป็นของประชาชนทุกครั้งที่กองทัพไปใช้อำนาจก็อำนาจแทนประชาชนประชาชนก็จะสนับสนุนทุกอย่างนี่คือเงื่อนไขก็ความเข้มแข็งของกองทัพไง ถ้ากองทัพเป็นของบุคคลเป็นของคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนบุคคลเนี่ยพอถึงคราวมา รบมาจริงๆไม่มีประชาชนไปสนับสนุนหรอกลูก ก็จะสนับสนุนทำไมไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าพอพ่ายแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็กลายว่ารัฐนั้นพ่ายแพ้ เห็นไหมก็นี่แหละคือปัญหาโอเคนะนี่คือสองข้อจบแล้วนะของประชาชนโดยประชาชนข้อต่อไปลูก
การปกครองเพื่อประชาชน หมายถึงการปกครองเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ หรือตอบสนองความต้องการของประชาชนส่วนข้างมาก ประชาชนส่วนใหญ่ได้แก่ ชาวไร่ ชาวนา กรรมกร ชนชั้นกลาง ซึ่งรวมทั้งกลุ่มอาชีพต่างๆด้วย ความเป็นประชาธิปไตยจะต้องครบถ้วนทั้งของโดยและเพื่อ
มาแยกสิเขาต้องอ่านแบบนี้ความเป็นประชาธิปไตยต้องครบถ้วนด้วยทั้งของโดยและเพื่อประชาชนนะก็สรุปปฏิวังที่ตามการอธิบายความเมื่อกี้ไงใช่ไหมก็สรุปง่ายๆอย่างนี้แหละเอาอ่านใหม่
ครับ ครับ ความเป็นประชาธิปไตยจะต้องครบถ้วนทั้งของโดยและเพื่อประชาชนจึงจะสมบูรณ์และของประชาชนย่อมเป็นสาระสำคัญเบื้องต้น
เห็นไหมคนที่อะไรที่สำคัญที่สุดของโดยเพื่ออะไรสำคัญที่สุด
ของ
เห็นไหม ต้องของประชาชนเป็นสำคัญที่สุดถ้าไม่ใช่ของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนรองลงมาแต่ถ้าวันไหนที่เป็นของประชาชนถือว่าอันดับหนึ่งเลยสาระสำคัญอยู่ที่ของประชาชนนะลูกนะ
ครับ ความเป็นจริงประชาธิปไตยความเป็นประชาธิปไตยจะต้องครบถ้วนทั้งของ การใช้อธิปไตยไม่ว่าในระบอบประชาธิปไตยระบบใดคือระบบรัฐสภา ระบบกึ่งรัฐสภา หรือระบบประธานาธิบดี ย่อมใช้อำนาจนั้นในทางบริหาร นิติบัญญัติ และตุลาการ และในบรรดาอำนาจทั้งสามนี้ อำนาจบริหารเป็นอำนาจที่สูงกว่าอำนาจ ทางอื่น เพราะเป็นอำนาจการปกครองที่แสดงออกว่าเป็นรัฐบาลของประชาชน หรือรัฐบาลของคณะบุคคล รัฐบาลของประชาชนคือรัฐบาลประชาธิปไตย รัฐบาลของคณะบุคคลคือรัฐบาลเผด็จการ เช่น เผด็จการฟาสซิสต์ เผด็จการพลเรือน หรือเผด็จการรัฐสภา
โอเคจบแค่นี้นะนี่เขาอธิบายความสรุปนะนี่คือข้อสรุปจากทั้งหมดของโดยเพื่อเนี่ยมาสรุปว่า ถ้าอธิปไตยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบใดเนี่ยเขาใช้คำว่าระบบนะ ระบบรัฐสภา นะเขาเขียนนะระบบกึ่งรัฐสภา ระบบประธานาธิบดีนะเขาใช้คำว่าระบบรัฐสภาก็คือมีสภาสองสภาระบบกึ่งรัฐสภาก็คือมีทั้งรัฐสภาด้วยมีทั้ง ระบบประธานาธิบดีด้วยกับระบบประธานาธิบดีไม่มีสามระบบคือระบบรัฐสภาก็อังกฤษ กึ่งรัฐสภาก็ของฝรั่งเศสระบบประธานาธิบดีก็ของอเมริกานี่เขายกตัวอย่างทั้งสามเลยนะเป็นต้นแบบของ ประชาธิปไตยใช่ไหมฉะนั้นอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันออกมาได้สามทางอำนาจอธิปไตยเนี่ยแบ่งออกเป็นสามอำนาจอำนาจย่อยแบ่งออกเป็นสามอำนาจก็คืออำนาจบริหาร ก็คือการบริหารทั้งหมดอำนาจนิติบัญญัติก็คือการออกอำนาจการออกกฎกติกาออกกฎหมายและอำนาจตุลาการคืออำนาจในการตัดสินคดีความใช่ไหม บริหารตุลาการนิติบัญญัติก็แบบเดียวกันนี่คือบริหารตุลาการนิติบัญญัติหรือบริหารนิติบัญญัติตุลาการก็ได้และจะพูดอะไรก็ตามใจแต่ในบรรดา อำนาจทั้งสามเนี่ยอำนาจทั้งสามเนี่ยบริหารถือว่าใหญ่ที่สุด
ครับ
ใหญ่ที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอำนาจนิติบัญญัติใหญ่กว่านะหรืออำนาจตุลาการใหญ่กว่านะอำนาจบริหารใหญ่กว่าแต่เขาไม่ก้าวก่ายกันแต่เพียงว่า ถ้าบริหารเป็นการบริหารกิจการทั้งหมด รัฐบาลของประชาชนก็คือรัฐบาลประชาธิปไตย แต่ถ้าไม่ใช่รัฐบาลของประชาชนเขาก็ยกต่อไปเลยว่าถ้าเป็นรัฐบาลของรัฐบุคคลก็เป็นรัฐบาลเผด็จการ เผด็จการก็เผด็จการฟาสซิสต์บ้างเผด็จการพลเรือนบ้างเผด็จการทหารบ้างเหมือนบ้านเราทุกวันเนี่ยมันเป็นรัฐบาลกึ่ง ทหารกึ่งพลเรือนถูกไหมเพราะหัวมันเพราะเอาทหารมาออกยศมาต่างๆนานาแล้วก็มาจากทหารแล้วมาเป็นพลเรือนแต่ถ้าเป็นรัฐบาลของ ผ่านมาทั้งหมด ที่ผ่านมาเนี่ยยกเว้นของป๋าเปรมก็เป็นรัฐบาลพลเรือนก็เป็นเผด็จการพลเรือนถูกไหมนี่เราต้องเข้าใจเงื่อนไขตรงนี้ว่าปัจจุบันนี้นี่ เป็นรัฐบาล ของอะไร
รัฐบาลของประชาชน
รัฐบาลของคณะบุคคล
คน
ซึ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการ
ครับ
โดยมีเป็นรัฐบาลของทหาร ทหารเป็นใหญ่
ครับ
ใช่ไหมซึ่งไม่เคยมีมาเลยนี่เป็นรัฐบาลชุดแรกที่มาปกครองประเทศ แล้วก็มาจากการเลือกตั้งแบบพิสดารนี่แหละนี่แหละคือเผด็จการนะลูกนะโอเคต่อไปอธิบายความตรงนี้แล้วไงว่าต่อก่อนที่จะอธิบายความนี้อาจารย์อาจจะไม่ได้ฟังหรือว่าการใช้อธิปไตยไม่ว่าระบบประชาธิปไตยระบบใดก็มันพูดตรงนี้แล้วไงไม่ว่าจะประชาธิปไตยระบบใดไงคือก็คือระบบรัฐสภาคือรัฐสภาระบบประชาธิปไตยประธานาธิบดีเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วเราเริ่มต้นถูกอยู่แล้ว เพราะประโยคที่ขึ้นมาคือว่าไม่ว่าจะเป็น ระบอบประชาธิปไตยระบบใดที่เราพูดที่ครูยังไม่รู้นะอันนี้เขาพูดแล้วไง ระบอบประชาธิปไตยระบบใดระบบรัฐสภาระบบกึ่งรัฐสภาระบบประธานาธิบดีนะเราพูดนี่สามระบบเนี่ยในประชาธิปไตยมาตรฐานก็มีสามระบบก็คือสามประเทศที่เป็นต้นแบบก็คือระบบรัฐสภาก็อังกฤษระบบกึ่งรัฐสภาหรือกึ่งประธานาธิบดีก็ฝรั่งเศสระบบประธานาธิบดีก็สหรัฐอเมริกา ใช่ไหมแต่ว่าใช้ระบบประชาธิปไตยเห็นไหมล่ะ นี่คือหลักการของมันโอเคนะ อธิบายความแล้วต่อไปเลย
การปกครองของประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หมายความว่าการปกครองเป็นประชาธิปไตยก็ได้ เป็นเผด็จการก็ได้ แต่ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ที่เราเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบนั้น ประชาธิปไตยครึ่งใบก็คือเผด็จการรัฐสภานั่นเอง อย่าไปยึดหลักว่าเมื่อมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้ว ต้องเป็นประชาธิปไตยโดยประการเดียว
เนี่ยเห็นไหมนี่เขาอธิบายความง่ายๆบ้านเรามีพระมหากษัตริย์ก่อนยึดอำนาจ24 มิถุนายน 25 เป็นระบอบอะไร ระบอบ
เผด็จการหรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์
ระบอบเผด็จการ เพราะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร
เป็นของ
บุคคล
บุคคล
เห็นไหมนี่คือไม่ใช่ว่าพอมันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วจะเป็นประชาธิปไตยนะไม่ใช่ ก็คือเป็นเผด็จการ บุคคลเรียกว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นคือมาตรฐานเลย
บูรณาญาสิทธิราชย์
เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดหลักว่าเมื่อมีพระกษัตริย์เป็นประมุขแล้วจะต้องเป็นประชาธิปไตยประการเดียวไม่ใช่ ประเทศที่มีพระกษัตริย์เป็นประมุขและมีเป็นประชาธิปไตยเท่าที่เห็นมีเด่นชัดก็คือประเทศ
อังกฤษ
ใช่ถูกต้อง
2. หลักการของประชาธิปไตย ความเป็นมาการเปลี่ยนแปลงทางประชาธิปไตยเริ่มขึ้นในยุคฟื้นฟู วิทยาการ ได้เกิดชนชั้นใหม่ในยุโรป เรียกว่าชนชั้นกระ
กระดุมพี
ดุมพี
กระดุมพี
เป็นชนชั้นที่บุกเบิกการอุตสาหกรรม การค้า การเงิน นำไปสู่อำนาจทางการเมืองและวัฒนธรรม ต่อมาได้ร่วมมือกับพวก เจ้าขุนมูลนาย ต่อต้านระบอบศักดินาเพื่อให้มีการปกครองแบบมีรัฐธรรมนูญและรัฐสภา การดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้มีเสถียรภาพและความเสมอภาค ภายหลังการปฏิวัติที่บรรลือโลกในประเทศฝรั่งเศสเมื่อ 14 กรกฎาคม คริสตศักราช 1798 ที่
89 89 1789
89 แสดงว่าเขาพิมพ์ผิด ที่เรียกว่าการปฏิวัติประชาธิปไตยทำให้เกิดหลักการของประชาธิปไตยคือ
89
เสรีภาพ freedom ความเสมอภาค
Equality
equality และ ภารภาพ
ภราดรภาพ
fraternity
Fraternity fraternity fraternity นี่แหละแล้วจะอ่านนี่แหละโอเคนี่คือหมายความว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งผ่านไป
ครับ
บทแรกที่เราอธิบายความเมื่อกี้เราพูดถึงความหมายของคำว่าประชาธิปไตย นี่เป็นข้อที่สองคือว่าหลักการของประชาธิปไตยนี่พูดหลักการนะพูดถึงหลักการประชาธิปไตยว่ามีอะไรบ้างเขาก็เท้าความมาว่าก่อนที่เกิดการประชาธิปไตยมานี่ตั้งแต่ยุคที่เราพูดจะว่านวยุคของที่แล้วตั้งแต่คริสตศักราชเท่าไหร่ ไม่ที่เราเรียนมาแล้วนี่เริ่มต้นคุยกันนี่ตั้งแต่คริสตศักราชเท่าไหร่14 15
1780 14 5 หรือ16
15ยาวมาถึง17 18 19
ครับ
เห็นไหมมันเริ่มต้นตั้งแต่ยุคตั้งแต่
ศตวรรษที่
ศตวรรษที่ 14 15เริ่มมาแล้วนั่นเราต้องไปทบทวนของเก่านะว่าเกิดเมื่อไหร่นะลูกนะในที่เราเรียนตั้งแต่เริ่มทีอยู่แล้วใช่ไหมจนผ่านมาก็มีการชะงักอยู่ช่วงหนึ่งปีศตวรรษที่16พอ17
ครับ
18 19ก็เกิดที่ไงเนี่ยพอถึง18เนี่ย17เนี่ยของฝรั่งเศส17แต่ของอังกฤษเกิดขึ้นแต่16อังกฤษเกิดก่อน อเมริกาตามมาทีหลังแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเงื่อนไขของฝรั่งเศสนี่ยาวนานมากของอเมริกาแป๊บเดียวฝ่ายกันกลางหมดนะเห็นไหมนี่คือเนื้อหาที่เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเทียบเคียงเราก็จะเทียบเคียงรูปแบบตรงนี้เรารู้ว่าตั้งแต่เกิดศตวรรษที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่มา ที่เขาพูดถึงตรงนี้คือของฝรั่งเศสในวันที่14 กคเนี่ย14 กรกฎาคม1789ใช่ไหมนั่นก็ศตวรรษที่17ถูกไหมลูกเนี่ยโอเคก็เรียกว่าการเป็นวัดใหญ่เอาไปต่อเลยลูก
สามหลัก ประการเกิดจากสภาพที่เป็นจริงในสังคมยุโรปสมัยนั้น พวกทาสและชาวนาได้ถูกกดขี่ข่มเหง โดนดูถูกเหยียดหยามจากเจ้าขุนมูลนายเป็นเวลาหลายศตวรรษ ก่อสะสมความขมขื่น ความปวดร้าวในจิตใจในหมู่ชนผู้ยากไร้ทั้งมวล และเมื่อได้รับการปลุกระดมจากชนชั้นกลางที่ได้มีการศึกษาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคม การปฏิวัติประชาธิปไตยจึงได้เกิดขึ้นในประเทศต่างๆ ทั่วยุโรปและสหรัฐ การปฏิวัติประชาธิปไตยในยุคนั้นคือการปลดปล่อยมนุษย์ให้พ้นจากความเป็นทาสให้เป็นเสรีชน หรือการเปลี่ยนยุคศักดินา feudal lord มาสู่ยุคที่เจ้าดิน landlord หรือ landlord
เดี๋ยวอ่านใหม่อยู่จากพ้นจากยุคศักดินามาเข้าสู่ยุคเจ้าที่ดิน
ครับ
หมายว่า feudal lord มาเป็น landlord
ครับ
คำว่า feudal lord หมายความว่าคนใหญ่คือคำว่ากษัตริย์เนี่ยให้คน